เรียนท่านประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการทุกท่าน กรมช่างโยธาทหารเรือขอนำเสนอระบบรายงานผลปฏิบัติงานของกรมช่างโยธาทหารเรือบน เอ็น พี ดี Platform หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหากรมช่างโยธาทหารเรือมีงานหลากหลายที่ต้องปฏิบัติตามภารกิจที่กองทัพเรือมอบหมาย มีภารกิจอยู่สองภารกิจนะครับ ก็คืองานซ่อมดัดแปลงแก้ไขพัสดุสายช่างโยธา ซี พี สาม และ งานพิธี ซี พี สี่ ซึ่งในแต่ละปีมีจำนวนมาก ซึ่งมากกว่า สามพัน งาน ซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงของกรมช่างโยธาทหารเรือ ได้แก่กองบริหารงานช่างดูแลเรื่องงานพิธี งานซ่อมแซมต่างๆ กองงานโยธา ดูแลเรื่องงานซ่อมอาคารสถานที่ งานสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ และซ่อมแซม สาม กองงานไฟฟ้า ดูแลเรื่องงานซ่อมระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าแสงสว่าง เครื่องกำเนิดไฟฟ้า กองงานเครื่องกล ดูแลงานซ่อมเครื่องปรับอากาศ จัดหาเครื่องปรับอากาศ งานซ่อมรถเครื่องทุ่นแรง ที่ผ่านมานั้นได้มีการสร้างระบบรายงานผลการปฏิบัติงานลงในระบบรายการปฏิบัติงาน ของกรมช่างโยธาทหารเรือ ซึ่งจัดเก็บการปฏิบัติงานไว้ใน เป็นภาพไว้ในอัลบั้มและโน้ตเพื่อนำไปสืบค้นภายหลัง จากการวิเคราะห์พบว่ามีข้อบกพร่องดังนี้ หนึ่ง ขาดข้อมูลสำคัญในการปฏิบัติงานหลายประการ เนื่องจากไม่ได้กำหนดแบบฟอร์มไว้ สอง เกิดความสับสนและใช้เวลาในการสืบค้นข้อมูลภายหลัง สาม ต้องใช้เวลาในการจัดหมวดหมู่ของแต่ละงานประเภทว่าเป็นงานประเภทใด เป็นงานไฟฟ้างานโยธางานเครื่องกลหรืองานพิธี สี่ ไม่มีการรวบรวมการปฏิบัติงานแต่ละประเภทแบบเรียลไทม์ต้องใช้เวลาในการรวบรวมนะครับ ห้า ไม่สามารถระบุว่า งานใดมีปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องและเกิดขึ้นบ่อย จนต้องหาวิธีการปรับปรุงระบบงาน หก รวบรวมมาเป็นตัวชี้วัดของกรมช่างโยธาทหารเรือได้ยากลำบาก เจ็ด สิ้นเปลืองหน่วยความจำของ สมาร์ทโฟน จากปัญหาในอดีตแบ่งออกเป็นดังนี้ หนึ่ง ปัญหาจากผู้บัญชาทำให้ผู้บัญชาไม่ทราบความก้าวหน้า ในการปฏิบัติงานไม่มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ไม่ทราบความสำเร็จของแต่ละงาน ในสำหรับผู้บริหารงานนั้น ต้องใช้เอกสารเป็นหลัก งานล่าช้าจัดเก็บไม่เป็นระบบ ไม่มีฐานข้อมูลสืบค้นได้ยาก สิ้นเปลืองที่จัดเก็บและไม่มีระบบรายงาน ผู้บริการนั้นก็จะเข้าถึงได้ยากครับ ไม่รู้จะติดต่อใคร ไม่ทราบความก้าวหน้าของงานถึงไหนแล้ว งานเสร็จเมื่อไหร่นะครับ การพัฒนาองค์กรนะครับ ก็ไม่มีฐานข้อมูลที่จะมีผลปฏิบัติงานของแต่ละงานหลักนะครับ ไม่มีการสร้างความเข้าใจผู้รับบริการ และก็ไม่ทราบว่านวัตกรรมใดต้องมีการพัฒนาอย่างเร่งด่วน วัตถุประสงค์ของผลงานนะครับ สองจุดหนึ่งก็คือเพื่อให้มีข้อมูลสำคัญในการปฏิบัติงานแต่ละประเภทอย่างครบถ้วนในรูปแบบเดียวกัน สองจุดสองเพื่อลดเวลาในการสืบค้นข้อมูลและจัดหมวดหมู่ของแต่ละงาน สองจุดสามเพื่อใช้ในการรายงานผลปฏิบัติงานงานซ่อมงานพิธีและงานอื่นที่สำคัญแบบอัตโนมัติในกลุ่มรายปฏิบัติงานของกรมช่างโยธาทหารเรือแบบเรียลไทม์ สองจุดสี่นะครับเพื่อให้สามารถระบุได้ว่างานใดมีโอกาสที่เกิดขึ้นบ่อยจนต้องมาสร้างนวัตกรรมปรับปรุงระบบงาน สองจุดห้าเพื่อใช้รายงานตัวชี้วัดผลการดำเนินการของกรมช่างโยธาทหารเรือใน พี เอ็ม คิว เอ สองจุดหก เพื่อใช้เป็นระบบสารสนเทศที่ไม่เปลืองหน่วยความจำนะครับ สองจุดเจ็ด เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดต่อติดตามผลปฏิบัติงานได้ทันเวลาทุกที่ทุกเวลาด้วยสมาร์ทโฟน สองจุดแปด เพื่อใช้ในการบริหารงบประมาณและงบประมาณวัคซีนที่ต้องใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งปี ขั้นตอนการผลิตนะครับ ก็ประกอบด้วยกัน หก ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับกำหนดความต้องการและวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะครับ เราก็กำหนดความต้องการว่าเราจะต้องมีการใช้ในการรายงานผลปฏิบัติงานนะครับ และก็ต้องมีการนำข้อมูลไปแสดงไว้ในระบบไลน์อย่างเรียลไทม์นะครับ มีการเก็บภาพเก็บ ข้อมูลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สองจุดห้า ข้อสองครับ คือการออกแบบโปรแกรมและเขียนโปรแกรมด้วย เอช ดี เอ็ม แอล พี เอช พี นะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ในการสร้างระบบงานทั้งหมดขึ้นมานะครับ โดยใช้โปรแกรมเมอร์จากกรมช่างโยธาทหารเรือของเรานั่นเองนะครับ สาม ปรับปรุงฐานข้อมูลให้เชื่อมโยงกับโปรแกรมอื่นๆที่จัดทำขึ้นมานะครับ มันก็ต้องมีการจัดเก็บในแบบเดียวกัน ปรับปรุงฐานข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับสอดคล้องกันนะครับ สี่ครับ ทดลองใช้งานนะครับ เราได้มีการทดลองใช้งานนะครับ ว่าผลการนำเสนอผลงานออกมาในการปฏิบัติงานนั้นนะครับ มีความเชื่อมโยงกับระบบไลน์สามารถ นำเสนอได้แบบเรียลไทม์นะครับ แล้วถ้ามีตรงไหนที่มีการเพิ่มเติมปรับปรุงนะครับ เราก็เพิ่มเติมปรับปรุงเข้าไปนะครับ เช่นการเพิ่มรูปนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็หัวข้ออื่นๆที่ที่เราต้องการนำข้อมูลลงไปใส่นะครับ ห้าครับ การอนุมัติหลักการและการใช้งานนะครับ ก็ต้องมีการอนุมัติหลักการและก็ใช้งาน แล้วก็มีการให้หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้เอาไปใช้นะครับ ว่ากองงานต่างๆที่ปฏิบัติงานได้เอาไปใช้แล้วกำหนดผู้ที่จะต้อง ป้อนข้อมูลนะครับ ให้กับระบบด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานได้ไปอย่างดีนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ถึง สองพัน กว่ารายการแล้วนะครับ ในเวลาเพียง หก เดือนเท่านั้นนะครับหกก็นำไปใช้งานจริงนะครับ และเผยแพร่สู่หน่วยงานอื่นครับ ก็มีการนำไปใช้งานจริงนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชาของแต่ละหน่วยเนี่ยก็ทำหนังสือแสดงการรับรองมานะครับ แล้วก็มีการเผยแพร่ในเวทีต่างๆของการสัมมนาหรือการวิทยากรนะครับ ที่ทีมงานของเราเนี่ยไปให้ความรู้นะครับ ก็มีการเผยแพร่นะครับ สี่ครับ ลักษณะเด่นของ ผลงานครับ ก็มีการพัฒนาให้เป็นระบบ mobile application ก็สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ด้วยสมาร์ทโฟนนะครับสองก็สามารถติดตามควบคุมบันทึกผลปฏิบัติงานต่างๆครับได้เป็นรายวันรายเดือนนะครับและของงานซ่อมงานวิธีและงานอื่นด้วยนะครับมีการจะเก็บเป็นภาพนะครับรายละเอียดของงานครับหัวหน้าชุดนะครับผลปฏิบัติงานนะครับและมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มไลน์ปฏิบัติงานของชยนะครับแบบเรียลไทม์เลยนะครับสามารถนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลเชื่อมต่อกับระบบรายงานตัวชี้วัดนะครับที่สอดคล้องตามเกณฑ์พัฒนาคุณภาพการบริหารการภาครัฐ พี เอ็ม คิว เอ นะครับห้าช่วยพัฒนาระบบปฏิบัติงานภายในชยให้รวดเร็วนะครับโดยที่ถ้างานใดมีปัญหาข้อผิดพลาดบ่อยก็นำมาปรับปรุงการปฏิบัติงานด้วย เค เอ็ม นะครับห้าการนำงานวิจัยไปทดลองใช้งานนะครับก็มีการทดลองใช้สำหรับผู้ปฏิบัติงานก็นะครับก็ต้องมีการนะครับรับผลการแจ้งเตือนของราชการนะครับมีการจัดส่งเจ้าที่ปฏิบัติงานนะครับมีการรายงานผลปฏิบัติงานตามแบบฟอร์มนะครับโดยมีเจ้าที่คอยที่จะเก็บข้อมูลครับ อ่าแล้วก็สี่ก็มีการประเมินความพึงพอใจด้วยระบบออนไลน์ครับสำหรับผู้บริหารนะครับก็มีการสั่งการควบคุมติดตามนะครับจากระบบขอรับบริการนะครับมีการจัดหาวัสดุที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับมีการรับทราบผลการ ปฏิบัติงานนะครับมีการรับทราบผลการประเมินนะครับแล้วก็มีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์อะไหล่และงบประมาณเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ทีมงานพัฒนาองค์กรนะครับก็มีการตรวจสอบผลปฏิบัติงานของนคตนะครับมีการรับทราบผลการประเมินความพึงพอใจนะครับมีการรายงานผลการปฏิบัติงานสร้างงานพิธีในระบบ พี เอ็ม คิว เอ นะครับสี่ก็มีคณะกรรมการจัดการความรู้นะครับมาพิจารณาดูว่านวัตกรรมไหนที่ต้องเร่งผลิตมาเพื่อช่วยปฏิบัติงานนะครับแล้วก็มีการทดลองการใช้งานนะครับว่า หัวหน้านคตและหน่วยที่ใช้งานก็มีการทดลองว่าใช้งานแล้วได้ผลดีอย่างไรนะครับประโยชน์ของงานวิจัยครับก็มีประโยชน์ตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาครับสามารถติดตามความก้าวหน้าแบบเรียลไทม์ได้นะครับมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติก็มีฐานข้อมูลนะครับจัดเก็บข้อมูลได้ง่ายนะครับมีระบบรายงานประหยัดพื้นที่เอกสารด้วยนะครับผู้บริการก็สามารถเข้าถึงบริการได้ง่ายตรงจุดทราบความก้าวหน้านะครับสำหรับทีมงาน พี เอ็ม พี เอ ก็ ทราบผลปฏิบัติงานของกระบวนการหลักนะครับสร้างความพึงพอใจนะครับแล้วก็มีความผูกพันของผู้ปฏิบัติงานกับ ผู้รับบริการแล้วก็มีการสร้างนวัตกรรมนะครับการพัฒนาต่อยอดครับก็จะมีการพัฒนาเป็นการให้ครบถ้วนทุกกระบวนการหลักนะครับสองก็มีการเชื่อมโยงกับผลปฏิบัติงานกับตัวชี้วัดแบบอัตโนมัติเลยนะครับสามก็ผู้รับบริการไม่เสียสามารถเข้ารับทราบได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสี่ก็หน่วยงานต่างๆสามารถเอาไปใช้ในภารกิจของหน่วยได้นะครับห้าก็สามารถที่จะวิเคราะห์งานที่ต้องสร้างนวัตกรรมด้วย เอ ไอ ได้นะครับต่อไปเราก็จะมาดูนะครับวิธีการเข้าใช้งานนะครับ นะครับวิธีการเข้าใช้งานนั้นนะครับเราก็มาเข้าสู่ระบบ ระบบบริหาร งานชยนะครับเราเข้ามาที่ระบบงานชยนะครับ ครับ เป็นระบบที่เราสร้างสามารถใช้ได้บนมือถือด้วยนะครับเมื่อเราเข้ามาระบบแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่ระบบ รายงานผลปฏิบัติงานนะครับในระบบนี้จะเห็นได้ว่า จะมีผลปฏิบัติงานของแต่ละกองนะครับที่เกี่ยวข้องที่ผมกล่าวไว้ในเบื้องต้นแล้วนะครับเช่นกองงานโยธาครับมีผลงานถึง หนึ่งพันหกสิบเอ็ด งานนะครับกองงานไฟฟ้าครับมีผลงานที่หกร้อยสี่สิบเอ็ดงานกองงานเครื่องกลครับมีผลงานที่แปดร้อยสี่งานนะครับโดยรวมแล้วครั้งนี้ก็ปฏิบัติงานไปแล้วทั้งหมดก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายการนะครับ ซึ่งมาดูในแต่ละรายการเนี่ยครับที่ หน่วยงานต่างๆกรอกข้อมูลมานะครับก็จะเป็น เมื่อเข้าไปในหัวข้อ ที่ เราสนใจนะครับก็จะพบว่านะครับในตัวรายงานประกอบไปด้วยหน่วยงานที่ปฏิบัตินะครับชื่องานนะครับหัวหน้าชุดนะครับผลการปฏิบัติครับรายละเอียดของงานมันทำอะไรได้บ้างเปลี่ยนอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับนะครับ อันนี้ครับเป็นการซ่อมเครื่องปรับอากาศนะครับก็จะมีภาพนะครับ มีภาพมีการดำเนินการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงหนึ่ง หนึ่งงานนะครับซึ่งทั้งหมดจะเห็นได้ว่ามีมากมายนะมีวันเวลาสถานที่ต่างๆที่ต้องไปทำนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นการชมคลิปนะครับที่เราได้ทดลองใช้งานนะครับ